เมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายนที่ท่าเรือแหลมฉบัง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี นางมนพรเจริญศรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม เป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU เพื่อเปลี่ยนเครื่องจักรสำหรับยกขนตู้สินค้าไปท่าเรือ จากพลังงานดีเซลเป็นพลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ และบริษัท ZPMC Korea จำกัด พร้อมติดตามความคืบหน้าการดำเนินงานของท่าเรือแหลมฉบัง โดยมีนายทวีศักดิ์อนันคพันธ์ที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม นายสรพันธ์คุณากรวงศ์ผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม นายสรพงษ์ไพฑูรย์พงศ์รองปลัดกระทรวงคมนาคม นายเกรียงไกรชัยสิริวงศ์สุข ผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทย เอกอัครราชทูตเดนมาร์กประจำประเทศไทย นางสาวทิติลักษณ์คำพา รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ผู้แทนจากกรมเจ้าท่า การท่าเรือแห่งประเทศไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธี โดยนางมนพรกล่าวว่าตามนโยบายของรัฐบาลที่ได้ยืนยันถึงความมุ่งมั่นตั้งใจของประเทศไทย ในการขับเคลื่อนประเทศไปสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ตามวาระการพัฒนาที่ยั่งยืน ปี 2573 ของสหประชาชาติ ในการประชุมระดับผู้นำ ณ สำนักงานใหญ่ UN เมื่อวันที่ 19 กันยายน 2566 โดยประเทศไทยได้ประกาศเจตนารมณ์ที่จะผลักดันความร่วมมือกับหุ้นส่วนความร่วมมือทุกระดับ ในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ รวมถึงการส่งเสริมการเข้าถึงบริการพลังงานสมัยใหม่ และใช้นวัตกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม กระทรวงในฐานะหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรง ในการพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อการขนส่งของประเทศ ได้ตอบรับนโยบายดังกล่าว ด้วยการสนับสนุนและให้ความสำคัญกับการผลักดันให้ภาคเอกชนที่อยู่ในกำกับดูแลดำเนินธุรกิจด้วยการนำนวัตกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมาใช้ในท่าเรือ เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศอย่างยั่งยืน การที่บริษัท LCMT ผู้ประกอบการเอกชน ซึ่งได้รับสัมปทานจากการท่าเรือแห่งประเทศไทย ประกอบธุรกิจท่าเทียบเรือเดินทะเลระหว่างประเทศในพื้นที่ท่าเรือแหลมฉบัง ได้ริเริ่มนำนวัตกรรมมาปรับเปลี่ยนเครื่องมือเครื่องจักรที่ให้บริการในท่าเรือให้มาใช้พลังงานสะอาดแทนที่พลังงานจากฟอสซิล เพื่อลดปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ปล่อยสู่อากาศ ถือเป็นก้าวสำคัญในการดำเนินธุรกิจอันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และพร้อมสู่การเป็นท่าเรือสีเขียวในอนาคต ตามนโยบายของกรมและรัฐบาลไทย สำหรับการเปลี่ยนแปลงเครื่องจักรหลักในการให้บริการท่าเทียบเรือระหว่างประเทศ ในท่าเทียบเรือโอ ท่าเรือแหลมฉบัง โดยบริษัท LCMY ร่วมกับบริษัท ZPMC Korea มีมูลค่าการลงทุนกว่า 145 ล้านบาท เมื่อการปรับปรุงแล้วเสร็จ จะสามารถลดปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง 1.5 ล้านกิโลกรัมคาร์บอนต่อปี และจะช่วยกระตุ้นให้ผู้ประกอบการรายอื่น ได้ตระหนักถึงความสำคัญในการต่อสู้กับภาวะโลกร้อน และการดำเนินธุรกิจขนส่งทางน้ำอย่างยั่งยืน ตามนโยบายของรัฐบาลไทย ตามเป้าหมายของ UN ต่อไป ด้านของนายเกรียงไกรชัยสิริวงศ์สุข ผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทย กล่าวว่าในฐานะตัวแทนของการท่าเรือแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณกลุ่มบริษัท CLV1 ผู้ประกอบการท่าเทียบเรือ B1 และท่าเทียบเรือ A0 ที่ตลอดระยะเวลากว่า 28 ปีได้ร่วมมือกับการท่าเรือแห่งประเทศไทย ในการส่งมอบบริการด้านโลจิสติกส์ให้กับเรือขนส่งสินค้าระหว่างประเทศขนาดใหญ่ ด้วยมาตรฐานท่าเทียบเรือระดับโลก ซึ่งทำให้สายเดินเรือระหว่างประเทศเชื่อมั่น และมั่นใจว่าประเทศไทยจะได้ให้บริการขนส่งตู้สินค้าได้รวดเร็ว ปลอดภัย และเป็นมาตรฐานสากล ความเชื่อมั่นดังกล่าว ได้สะท้อนให้เห็นจากปริมาณตู้สินค้าผ่านท่าที่เข้ามาใช้บริการ ท่าเทียบเรือ B1 และ A0 สูงกว่า 1.7 ล้าน TEU ต่อปี หรือคิดเป็นประมาณ 20% ของปริมาณตู้สินค้าคอนเทนเนอร์ทั้งหมดของประเทศ การจัดการสินค้าที่ดีทำให้เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียน ทั้งภายในและภายนอกประเทศ และทำให้ฟันเฟืองของระบบโลจิสติกส์โลกหมุนไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้การท่าเรือแห่งประเทศไทย และกลุ่มบริษัท LCB1 ยังได้มีความร่วมมือกันในมิติด้านการจัดกิจกรรมเพื่อสังคม และการดำเนินนโยบายต่างๆ ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และขอบคุณในความพยายามของกลุ่มบริษัท LCB1 ที่ได้ร่วมมือกับการท่าเรือแห่งประเทศไทย ในการประกอบกิจการท่าเทียบเรือ B1 และ A0 อย่างมีความรับผิดชอบต่อสังคม โดยลงทุนเพิ่มเติมกว่า 145 ล้านบาท ในการปรับเปลี่ยนเครื่องจักรที่ใช้ในลานตู้สินค้าของท่าเรือจากเดิม ที่ใช้แต่พลังงานจากน้ำมัน มาใช้พลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ เพื่อลดปริมาณการใช้เชื้อเพลิงจากฟอสซิล อันจะทำให้สามารถลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสู่ชั้นบรรยากาศได้ ซึ่งโครงการลงทุนในครั้งนี้สอดรับกับวิสัยทัศน์ของการท่าเรือแห่งประเทศไทย ที่ว่ามุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำระดับโลก พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ เพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืนในปี 2573 ทั้งนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมและคณะ ได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานท่าเรือแหลมฉบัง ร่วมกับคณะผู้บริหารท่าเรือแหลมฉบัง พร้อมทั้งติดตามความคืบหน้าการดำเนินงานของโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังระยะที่ 3 ส่วนที่ 1 เพื่อเยี่ยมชมการปฏิบัติงาน ณ ท่าเรือดี บริษัทอาชิสันเทอร์มินอล และการแก้ไขปัญหาการจราจร บริเวณพื้นที่ในท่าเรือ รวมถึงโครงการ SRTO สำหรับโครงการ SRTO ซึ่งเป็นศูนย์กลางการขนส่งตู้สินค้าทางรางของท่าเรือแหลมฉบัง ตั้งอยู่บนพื้นที่ประมาณ 600 ไร่ ระหว่างท่าเทียบเรือชุด B และชุด C พัฒนาขึ้นตามนโยบายการปรับเปลี่ยนรูปแบบ การขนส่งจากทางถนนเป็นทางราง สนับสนุนการพัฒนาระบบโลจิสติกส์โดยรวมของประเทศ ให้มีการประหยัดพลังงานมากขึ้น ลดมลภาวะ รวมทั้งลดต้นทุนโลจิสติกส์โดยรวมของประเทศให้ต่ำลง โดยโครงการดังกล่าว การท่าเรือแห่งประเทศไทยเป็นผู้ลงทุน โครงสร้างพื้นฐาน และเครื่องมือยกขนหลักทั้งหมด และให้ท่าเรือแหลมฉบังดำเนินการจ้างเหมาเอกชน ดำเนินการเคลื่อนย้ายและบริหารจัดการตู้สินค้าภายในโครงการ ปัจจุบันมีการคาดการณ์ว่าสัดส่วนในการขนส่งตู้สินค้าทางบกมาสู่ทางรางที่ท่าเรือแหลมฉบังจะมีขีดความสามารถในการรองรับตู้สินค้าได้ 2 ล้าน TEU ต่อปี ซึ่งจะทำให้สัดส่วนในการขนส่งตู้สินค้าทางบกมาสู่ระบบการขนส่งทางรางที่ท่าเรือแหลมฉบังเพิ่มขึ้นจากเดิม 7% มาเป็น 15% ในอนาคต
ต้องบอกว่าเป็นนโยบายของท่านนายกเศรษฐาทวีสินเป็นนโยบายของรัฐบาล ซึ่งกระทรวงคมนาคมเป็นหน่วยงานกำกับเรื่องของ การคมนาคมขนส่งนะคะ ซึ่งเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกวันนี้นะคะ การท่าเรือหรือว่าการขนส่งเนี่ยยังคงต้องใช้พลังงานใช้น้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ แต่ขณะเดียวกัน ตรงวันนี้ที่เรามาเนี่ยมาร่วมเป็นประธานในการเซ็นสัญญา ในการที่จะปรับเปลี่ยนน้ำมันเชื้อเพลิงมาเป็น พลังงานไฟฟ้า ก็ต้องขอชื่นชมบริษัทนะคะ ที่เขาได้มีความคิดแล้วก็ให้ความร่วมมือกับรัฐบาลในการที่จะปรับเปลี่ยนเรื่องของการใช้พลังงานที่ลดคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ ยังจะสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมให้บริษัทอื่นๆนะคะ ได้เอาเป็นตัวอย่าง แล้วก็จะสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็จะสามารถลด ค่าใช้จ่ายนะคะลด ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานและการประกอบธุรกิจของภาคเอกชน นอกจากนั้นค่ะ ในเรื่องของนโยบายของรัฐบาลเรื่องของเครดิตคาร์บอนก็สามารถที่จะ วนลูปกลับมาเป็นต้นทุนในการ ประกอบธุรกิจได้อีก แล้วก็สร้างผลกำไรให้กับในรูปแบบของบริษัทนะคะ
อีกคำถามหนึ่งนะคะทั้งในแง่ของการพัฒนาการขนส่งทางน้ำของท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยค่ะในวันนี้ในด้านของศักยภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรายังต้องมีการเสริมตรงไหนเพิ่มอีกมากน้อยแค่ไหน
ในเรื่องของ ตรงท่าเรือแหลมฉบังขณะนี้นะคะ จากที่ ท่านเกรียงไกรได้นำเรียน นั่นก็คือในเรื่องของศักยภาพเราอยากจะทำท่าเรือตรงนี้เป็น green port นะคะ แล้วก็ให้มันเป็น smart port ในเรื่องดูเรื่องของความแออัด ดูเรื่องของการบริหารจัดการพื้นที่ ให้มันมีเรื่องของการจอดรถบรรทุกในการรับส่งสินค้าและในเรื่องของ truck queue ในเรื่องของบัตรคิวของรถ10ล้อ ในการที่จะจอดรับ สินค้าจาก ตรงให้กับเวลาเข้าของเรือ เพื่อไม่ให้การจราจรในบริเวณท่าเรือแหลมฉบังแออัดค่ะเดียวกันก็เร่งรัดให้มีการก่อถมทะเลที่อยู่ในระหว่างที่ส่งมอบพื้นที่เนี่ยให้เร็วมากขึ้นนะคะ เพื่อให้เป็นไปตามแผนนโยบายของการก่อสร้างท่าเรือแหลมฉบังในเฟสที่ 2 แล้วก็เตรียมอยู่ในระหว่างที่จะ e-bidding นะคะในท่าเรือแหลมฉบังในเฟสที่ 3 ค่ะ